สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮาไปเบิ่งน้องวัวน้อยของเฮาแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮากะมาเก็บดอกหอมเนาะค่ะ ซึ่งเช้ามื้อนี้นะเฮาออกมาเบิ่งวัวน้อยของเฮาแต่เช้าเนาะค่ะ แล้วเฮาก็เลยมาเก็บดอกหอมนำเนาะ เป็นดอกหอมแรกของสวนเนาะค่ะนี่นะ เฮาเพิ่งเก็บเป็นมื้อแรกเนาะค่ะ ครั้งแรกในการเก็บดอกหอมของสวนเฮาเนาะ ในขณะที่เฮาเก็บดอกหอมอยู่ก็มีสมาชิกมาเยี่ยมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งสมาชิกใหม่ของเฮาเนาะ มาเยี่ยมฮอดสวน
<laughs> โอ้ย มาเยี่ยมถึงแปลงผักเลยเว้ย เออ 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 <laughs> มาเยี่ยมถึงแปลงผักเลย เออ <laughs> แหม <laughs> เอาไม่อยู่ละ เอาไม่อยู่ละ
เก็บดอกหอมต่อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮาไปไล่น้องวัวของเฮาออกจากแปลงหอมแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮากะมาเก็บดอกหอมต่อเนาะค่ะ ซึ่งนาหอมของบ้าน Kaikhan Banthung ปีนี้นะ กะถือว่ายังบ่งามพอปานใดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาน่ะปลูกทีหลังหมู่เนาะ เฮาปลูกหลังคนอื่นเนาะค่ะ เพราะว่าคนอื่นน่ะช่วงเวลานี้คือเขาเก็บหัวแล้วนะ เป็นหอมที่ลงหัวเขาเก็บหัวแล้วเนาะ แต่ว่าเฮาน่ะปลูกทีหลังเขาเนาะค่ะ มันก็เลยสิออกช้ากว่าเขาเนาะค่ะเนาะ กะสิเป็นต้นห่างๆ ห่างๆ จักหน่อยเนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะ เพราะว่ายังออกบ่เต็มที่เนาะค่ะ แต่ว่าบางต้นเนาะที่ให้ดอกพร้อมเก็บแล้ว เฮาก็ต้องมาเก็บเนาะค่ะเนาะ ซึ่งลักษณะการเก็บดอกหอมนี่กะ เฮาก็ต้องมีเทคนิคในการเก็บคือกันเนาะค่ะ สำหรับดอกหอมเนาะ เฮาต้องเบิ่งว่ามันเป็นดอกที่โตเต็มที่บ่เนาะค่ะเนาะ คันเฮาเก็บผิดนี่ก็คือเฮ็ดให้หัวหอมลีบคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือเว้าง่ายๆ ว่า คันแม่นมันยังน้อยเกินไปนะ เฮาก็เก็บบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันเฮาเก็บออกมานี่ มันสิเฮ็ดให้หอมบ่ลงหัวเนาะค่ะ อีกากะมาบินว่อนเป็นหมู่อยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับบรรยากาศบ้านนาเนาะค่ะ นอกจากสิพามาเบิ่งน้องวัวน้อยแล้วก็พามาเก็บดอกหอมเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เฮามาย่างเก็บดอกหอมเนาะ เป็นดอกหอมแรกของสวนเนาะค่ะ ที่เฮามาเก็บมื้อนี้เนาะ เฮาต้องเลือกเก็บเอาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง จริงๆแล้วนะดอกหอมน่ะก็ขึ้นมาหลายอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันยังเก็บบ่ทันได้เบิดเนาะค่ะเนาะ เฮาเลือกเก็บเอาเฉพาะดอกที่โตเต็มที่เนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
บรรยากาศบ้านนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นคอกวัวของน้องวัวน้อยของเฮาเนาะ คอกวัวที่เฮาเฮ็ดให้วัวน้อยเฮานอนนั่นล่ะ เพิ่นนอนอยู่ใกล้สวนเนาะ แล้วว่างๆเพิ่นก็มาย่างเล่นสวนคือกันเนาะค่ะ สำหรับน้องวัวน้อยของเฮาเนาะ ส่วนวิธีการเบิ่งดอกหอมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องว่าขนาดใดเก็บได้ขนาดใดเก็บยังบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung น่ะสิพามาฟังเบิ่งอ้ายเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ อ้ายเพิ่นเป็นคนปลูกเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิบอกว่าขนาดใดเก็บได้หรือเก็บยังบ่ได้เนาะค่ะ
หาแต่ดอกใหญ่ๆนั่นเด้อ ดอกมันน้อยๆอยู่ฝั่งฮะ ใช่ไหม นั่นดอกมันอันนี้เอาเลย อันดอกมันออกแบบนี้ นี่มันพอเก็บ แต่อันนี้มันยังจุ่มอยู่
อ๋อ ดอกที่มันเริ่มออกบานๆจักหน่อยนี่บ่
เออหักได้เลย
นี่
เพราะว่ามันขึ้นสุดแล้ว
เริ่มแตกๆจักหน่อย
นี่ซ้ำนี่ก็ได้นี่นี่
ไหน
นี่นี่
ซ้ำเนาะก็คือถือว่าเต็มที่นั่นล่ะเนาะ
นี่ นี่ เออนี่แต่ว่าดอกจังซี่อย่าไปหักมันอันนี้ให้มันขึ้นบ่ทันนะ
มันน้อยอยู่
ก็คือว่าให้เบิ่งปลายดอกเนาะค่ะเนาะ ถ้าลักษณะปลายดอกนะมีแตกๆจักหน่อยหนึ่งนี่ก็ถือว่าขึ้นเต็มที่แล้วเนาะค่ะ ก็สามารถเด็ดได้เลยเนาะ สำหรับวิธีการเก็บดอกหอมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าคันอ่อนเกินไปนี่ก็เก็บบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าคันเก็บไปนี่หอมก็สิบ่ลงหัวเนาะค่ะเนาะมันก็สิเฮ็ดให้หัวน้อยหัวลีบไปเนาะค่ะ
หักบ่เบิดมัน บ่ลงหัวติ
เพราะฉะนั้นก็เฮาก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับการที่เฮาสิมา
ดอกใหญ่ๆมันก็
เก็บดอกหอมออกเนาะค่ะ เพราะว่าการปลูกหอมของบ้าน Kaikhan Banthung นะคือเพิ่นปลูกเอาหัวเนาะค่ะเนาะ เฮาต้องรักษาหัวเนาะค่ะ การเก็บดอกก็สำคัญเนาะค่ะ สำหรับการเก็บหอมเนาะ นั่นก็เป็นรถรับส่งนักเรียนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เข้ามารับส่งเด็กน้อยนักเรียนอยู่ในหมู่บ้านเนาะค่ะ เฮาก็มาเก็บหอมต่อเนาะค่ะเนาะ นี่ก็อย่างที่บอกเนาะค่ะเนาะว่าบ้าน Kaikhan Banthung เองนะ เพิ่นบ่ได้ปลูกหอมกินเฉพาะดอกเนาะค่ะ เพราะว่าจุดประสงค์หลักๆของเพิ่นก็คือปลูกหอมเอาหัวเนาะค่ะ คือเฮาต้องเฮ็ดให้หอมลงหัวให้มากที่สุดเนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อ้ายเพิ่นบอกมาก็คือเป็นเทคนิคการเก็บดอกหอมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นมีประสบการณ์เนาะค่ะในการเฮ็ดหอมเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นกะ การที่ Kaikhan Banthung มาเก็บดอกหอมนี่ก็ต้องทำตามผู้มีประสบการณ์เนาะค่ะ ทำตามผู้รู้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลือกเก็บดอกที่มันแก่เต็มที่นั่นล่ะ เว้าง่ายๆเนาะ ดอกหอมนี่สิบ่เหนียวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สิกรอบเนาะ เสียงดังเปาะๆ บ่ว่าสิดอกแก่หรือดอกอ่อนเนาะ ก็สิบ่มีวันเหนียวเนาะค่ะสำหรับดอกหอมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ไหนๆเฮาก็มาเก็บผักแล้วเนาะค่ะ เก็บดอกหอมแล้วเฮาก็เก็บเอาผักชีลาวไปนำเนาะค่ะ อันใดที่เฮาสิกินนั่นล่ะ เว้าง่ายๆเนาะ ผักชีลาว ผักกาด ผักคะน้านะที่ขึ้นแจมๆอยู่ในแปลงผักดอกหอมของเฮานี่ อยู่ในแปลงหอมเฮานี่ คือทางอ้ายของ Kaikhan Banthung นะเพิ่นบ่ได้ปลูกเนาะค่ะเนาะ มันเป็นเมล็ดเก่าๆที่เพิ่นเคยปลูกเนาะค่ะ เมื่อปีที่แล้วน่ะเนาะ พอตั้งแต่มันแก่โตลงไปนี่ ไอ้ผักชีลาว ผักคะน้านี่ ผักกาดจั่งซี้เนาะ ไอ้เมล็ดก็สิร่วงโรยลงเนาะค่ะเนาะ พอตั้งแต่ปีหลังมานะ เฮามาไถที่ปลูกอีกนะ เมล็ดพวกนี้ก็สิขึ้นมาอีกเนาะค่ะ ขึ้นเป็นต้นมาให้เฮากินอีกเนาะ ก็คือเว้าง่ายๆว่า ไอ้ผักที่ขึ้นมาแจมๆ ไอ้แปลงนาหอมของเฮานี่ เป็นผักที่เฮาบ่ได้ปลูกใหม่เนาะค่ะ เป็นผักที่เฮาบ่ได้หว่านใหม่เนาะ เป็นเมล็ดเก่าๆเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ที่เห็นอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าพื้นที่แถวนี้นะเคยปลูกไอ้ผักชีลาวมาก่อนเนาะค่ะเนาะ ผักชีลาวแล้วก็คะน้า ผักกาดจั่งซี้เนาะ ถ้าแม่นว่าเราบ่เก็บกินเนาะ เราเก็บกินบ่เบิดหรอก เว้าง่ายๆว่าเราเก็บกินบ่เบิดนี่ก็ต้นก็สิแก่เนาะค่ะ พอต้นแก่แล้วก็สิมีเมล็ดน่ะร่วงโรยลงเนาะ ปีหลังมาเรามาไถที่ปลูกอีก มันก็ขึ้นอีกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับผักชีลาวแล้วก็คะน้าแล้วก็ผักกาดเนาะ นี่เนาะ เราก็ได้มาหลายเติบแล้วเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ เป็นหอมแรกของสวนเนาะค่ะ ก็ออกยังบ่หลายเนาะ เก็บทั้งเบิดก็ได้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าดอกน้อยกว่านี้เราก็เก็บยังบ่ทันได้เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะ มื้อนี้เองนะ นอกจากสิพามาเบิ่งน้องวัวแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยมาเก็บหอมนำเนาะค่ะ พอตั้งแต่เฮามาเก็บหอม แล้วก็น้องวัวก็นำก้นเฮามาคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาเยี่ยมเฮาถึงแปลงสวนเลยเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ